สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เสน่ห์ชวนชมนะครับผมกับพาเพลิน Channel นะฮะ ก็ไม่ได้พบกันมาก็ประมาณ1สัปดาห์เต็มๆนะฮะ ก็ช่วงที่ไม่ได้เจอกันนะครับผมก็มัวยุ่งอยู่กับไม้นะฮะ ที่ได้รับผลกระทบจากพายุนะครับ ก็ พายุรอบนี้ก็มาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับจนถึงวันนี้ก็เพิ่งจะมีแดดนะครับ วันที่20เท่าไหร่วันเนี้ย22นะครับ22ตั้งแต่ต้นเดือนเลยเนาะพายุมาปีนี้แบบโอ้โหยาวมากนะฮะก็แน่นอนนะครับชวนชมได้รับผลกระทบอย่างหนักฮะผมก็เลยต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ก็ หลักๆเลยนะฮะที่ผมคิดว่า คนที่ปลูกเลี้ยงชวนชมเนี่ยที่ได้รับผลกระทบก็คือ เน่านะครับอาการเน่านะฮะรากเน่าซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ถ้าต้นไม้ไม่สมบูรณ์พอนะครับ แล้วก็ โดนฝนเนี่ยแบบโอ้โหทั้งอาทิตย์น่ะไม่ได้รับแสงตะวันเลยนะครับถ้าต้นไม้ที่ไม่สมบูรณ์พอก็เรียบร้อยนะฮะลาโลกนะครับของที่บ้านผมก็ลาไปเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่มีหลังคา ไว้ให้เขาด้วยแต่ถ้ามีหลังคาก็โอกาสรอดก็จะสูงกว่านะครับเพราะว่า ยังไงมันก็ไม่ได้รับความชื้นตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าฝนรอบนี้นานนานมากฮะจนไม่มีเวลาได้หายใจเลยนะครับ ก็จะเอามาให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างฮะว่านอกจากรากจะเน่าแล้ว คอกิ่งเน่านะฮะคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับบางท่านว่าถ้าโดนฝนหนักๆเนี่ยผลกระทบ นี่เลยฮะ หนักที่สุดที่ผมเจอตอนนี้ก็คือคอกิ่งเน่านะฮะคือแบบโดนไปหลายต้นมากนะฮะเจอไปหลายต้นเจอไปเยอะมากเลยฮะ คอกิ่งเน่าครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับคุณผู้ชม แค่คอกิ่งเน่าเรารักษาได้นะฮะ แต่ก็ต้องหมั่นดูนะครับนี่นะฮะดูนะฮะดูนะครับดำเลย นะครับนี่คอกิ่งบางต้นแบบโอ้โหสวยๆโหดๆแบบกิ่งครบๆเนี่ย ก็ต้องตัดทิ้ง <laughs> นะครับเสียดายมากนะฮะว่าก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเป็น ธรรมชาติเนาะ ภัยธรรมชาติเนาะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ฮะนี่ นะครับ ซึ่ง ก็จะมีอีก มันจะมีให้เราสังเกตนะครับว่า ถ้ามันแข็งนะฮะ ถ้าอย่างเงี้ย ทำไมผมถึงยังไม่ตัดนะครับ คือใบนะครับใบยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ผมจะถือว่ายังไม่ได้มีผลเสียมากนะครับ ก็คือมันไม่นิ่มอะฮะมันเหมือนรักษาตัวเองได้อยู่อะไรประมาณเนี้ย นะครับต้นนี้ก็เป็นแทบจะทุกกิ่งนะครับแต่ว่าใบยังดูสมบูรณ์และแข็งแรงอยู่นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยชวนชมก็รักษาตัวเองได้ไวนะครับก็คือมันดำอยู่นะฮะแต่ว่าแผลเริ่มแข็งนะครับแข็งก็คือเหมือนมันเป็นขี้กากแล้วก็เป็นเกล็ดนะเริ่มจับเกล็ดนะฮะก็คือหายเองอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าเราจับแล้วเนี่ย จับแล้วมันนิ่มนั่นแหละฮะแล้วก็ใบเริ่มเฉาอ่ะ แบบนั้น ต้องรีบนี่เลยฮะผ่าตัด ครับผมต้นนี้ก็โดนไปเยอะดูครับ ดูจากรอยที่ผมตัดนะฮะ จากรอยที่ผมตัดเนี่ยนะฮะนี่คือคอกิ่งเน่าทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โหหนักมากฮะแบบโอ้โหแทบจะเป็นลมนะครับโดนไปหลายต้นด้วยนะครับที่ผมตัดไปเนี่ย ไม่ใช่แค่นี้นะครับมีอีกนะครับมีเยอะเยอะด้วยบางต้นนี่แบบ เน่าในเลยได้ทิ้งครับก็น่าเสียดาย เนี่ยอย่างบางต้นเนี่ยต้นเนี้ย ผมคิดว่าเนี่ยสวยมากๆเลยนะฮะถ้าไม่เน่า <laughs> ซะก่อนนะครับโอ้เซ็งเลยนะครับ ก็ปัญหาจากฝน ก็เน่าที่โคนเนาะเน่าที่ลำต้นหรือรากแล้วก็มาเน่าที่กิ่งนะครับปัญหาต่อมาก็คือ ราน้ำค้างนะครับ ราน้ำค้างนี่จะไปกัดกินที่ใบนะครับ ใบจะเหลืองเป็นจุดนะครับเดี๋ยวเด็ดให้ดูเลย แบบนี้คือราน้ำค้างนะครับผม นี่ ก็ ตัดทิ้งให้หมดเลยลิดทิ้งให้หมดเลยนะครับ ก็ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับถ้าเป็นที่ใบนะฮะ ถ้าเป็นที่ใบก็ไม่มีปัญหาเราลิดทิ้งแล้วก็รอเขา แตกยอดใหม่อีก1 เดือนข้างหน้าโอเคครับ อันนี้ก็แค่ให้มาดูเฉยๆนะฮะเผื่อมีคุณผู้ชมบางท่านตกใจนะครับแล้วก็ทักมาถามผมว่ามันเป็นอะไรมันจะตายไหมก็ ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเป็นที่ใบมันสามารถผลิออกมาใหม่ได้ ไม่นานนะครับแต่ว่าถ้าเป็นที่ลำต้นหรือว่ากิ่งนี่ เสี่ยงมากนะครับเสี่ยงหลักๆเลยก็คือ ตายนะครับหลักๆเลยก็คือได้ทิ้ง <laughs> ก็ลาโลกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นที่กิ่ง ก็พอรักษาได้นะครับถ้าแผลถ้าเราเห็นก่อนเนี้ย ถ้าเป็นจุดดำๆเล็กๆก็ลองจับดูถ้านิ่มก็เขี่ยแล้วก็หยอดด้วยกาวร้อนนะครับผม อย่างดูต้นนี้ ก็หนักนะฮะคราบขาวๆนี่คือ คราบขาวๆนี้ก็คือคราบกาวร้อนนะครับเนี่ย อันนี้กิ่งคอกิ่งเนี่ยตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าผมจะรักษาไม่หมดนะ นี่อย่างกิ่งนี้ก็ดำแล้วเนี่ยนี่ครับ นี่เลยแต่ว่าจับดูก็ ดูแข็งแรงดีนะครับใบก็ยังสดชื่นอยู่มันน่าจะหายแล้วนะครับน่าจะหายแล้ว นะครับก็ ฝนนี้ก็ได้ประสบการณ์ใหม่มานะครับก็ตรงนี้แหละก็เลยเอามาคุยให้คุณผู้ชมได้ฟังว่าเจออะไรมาบ้างนะครับอายุในรอบนี้นะฮะฝนแบบโอ้โหไม่ได้ลืมหูลืมตาเลยนะครับไม่เห็นตะวันเพิ่งจะมาเห็นวันนี้แหละฮะวันแรก ก็ สรุปนะครับโดยรวมนะครับว่า ประสบการณ์รอบนี้หนักนะครับหนัก ก็ ไม่เน่าต้นหรอกฮะเน่าต้นของผมมีอยู่ประมาณแค่ 2-3 ต้นเองเพราะว่า แล้วก็สังเกตดูนะครับว่าต้นที่เน่านี่ก็คือ ลงปลูก ได้ไม่นานนะฮะรากอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับก็เลยตายด้วยรากแต่ว่าคอกิ่งปัญหาคอกิ่งผมเจอเยอะมาก เจอแบบเป็น10 กว่าต้นเลยนะครับกิ่งเน่านะฮะ กิ่งเน่ากิ่งเสีย ก็น่าจะมาจากใบนะครับผมว่า ใบที่แบบอาจจะมีแผลที่ใบอ่ะแถวแถวใบอย่างเงี้ยแล้วแบบฝนทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ย มันก็เลยเข้าไปในใบนะครับแล้วก็ไป เป็นที่กิ่งนะครับ เพราะว่า ถ้ากิ่งที่ไม่มีแผลมันก็ไม่น่าจะมีปัญหานะแต่ว่าผมมาดูแล้วน่าจะเป็นที่ใบพอใบมันโดนหนักๆเงี้ยใบมันก็เฉาใบมันก็เป็นราบ้างอะไรบ้างมันก็เข้าไปในระบบอะไรประมาณนี้นะฮะก็ สังเกตดูนะครับ ซึ่งก็ อย่าตกใจมากนะครับถ้าจับแล้วไม่นิ่มหรือว่าใบยังสมบูรณ์อยู่ก็มันเป็นแข็งๆนะก็คืออาจจะสมานแผลได้เองแต่ว่าก็สังเกตดูเป็นประจำนะครับต้นไหนที่เป็นแล้วผมก็จะแยกออกมานะครับเป็นโซน ICU นะครับก็คือต้องดูนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับประสบการณ์โดนพายุนะครับชวนชมโดนพายุก็ เจ็บปวดอยู่นิดหน่อยนะฮะต้นรักต้นหวงบางต้นก็ได้เฉือนนะครับได้เฉือนได้ตัดแต่งใหม่นะครับก็ไม่เป็นไรรอคอยเดี๋ยวก็สูงเดี๋ยวก็สวยเองเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องตกใจมากนะครับเพราะว่าต้นไม้ เราสามารถพลิกแพลงได้นะครับตัดแต่งให้มันเป็นรูปแบบใหม่ก็ได้ถึงมันจะไม่เข้าตาเรานะ โอเคครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ก็ยังรับชมแล้วก็แอดไลน์หรือว่าแอดเฟซกันเข้ามาอยู่แล้วก็สอบถามปัญหาต่างๆได้นะครับผมก็ อยู่เป็นกำลังใจกันเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าถ้ามีประสบการณ์ใหม่ๆแต่ละสัปดาห์ผมก็จะเอามาถ่ายทอดให้ดูแล้วก็ให้ชมนะครับแล้วก็วิธีการแก้ปัญหานิดๆหน่อยๆนะครับเท่าที่ผมจะทำได้นะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ